มาดูกันค่ะว่าซิมแปลกคนนี้จะสามารถเปลี่ยนพันธุกรรมให้ลูกให้หลาน จนกลายเป็นไอดอลสาวได้หรือไม่ และในตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมอยู่กับน้องอารยาค่ะ ซิมสุดแปลกของเราที่จะมาเริ่มต้นตระกูลนะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องเนี่ยออกไปหาเหยื่อกันเลยดีกว่า วันนี้อาจจะพูดไม่ชัดนิดนึงนะคะ เนื่องจากเป็นร้อนใน
ถ้าเป็นร้อนในเนี่ยก็ต้องออกกำลังกายเยอะๆแบบฉันสิคะนี่ไงเห็นไหมว่ายน้ำวนไปวนไปวนไปสระก็มีแค่เนี้ยว่ายจังโอ๊ยทำไมไม่มีใครกดหัวใจกลับเลยเนี่ยโอ๊ยพยายามจะหาคู่ก็หาไม่เคยจะได้เลยอะฉันก็ออกจะ ก็แง่สินะ ฉันโดนคำสาปนี่นะใครจะมาชอบฉันล่ะ
อุ๊ย อยู่ดีๆน้องก็เดินมาคุยกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เขาชื่อว่าคุณเบรนอ่านว่าคุณเบรนแล้วกันนะ
สวัสดีค่ะคุณเบนขอฉันเล่นด้วยได้ไหมพอดีว่าฉันเนี่ย ไม่มีใครรักเลยค่ะ คุณเบนสนใจจะมารักฉันไหมคะฉันรวยนะฉันมีเงินเยอะมากเลยด้วยล่ะถ้าคุณมาเนี่ยคุณไม่ต้องทำงานอีกแล้วนะคะฉันสัญญาเลยค่ะคุณหน้าตาดีขนาดนี้ยังไงฉันก็ไม่ให้คุณทำงานหรอกค่ะฉันรู้สึกหลงรักคุณมากเลยขอจีบหน่อยนะคะ โอ้ยหล่อจังเลยค่ะสนใจมาเข้าถ้ำเข้าบ้านฉันไหมคะ
เฮ้ยเขาจีบติดคุณผู้ชมไม่ธรรมดา ใช้ลูกไม้สงสารไงคุณผู้ชมเขาเรียกว่าจริตสาวค่ะเอ้ยแล้วเดี๋ยวนะทำไมมีคนแบบดูโมโหอยู่ด้านหลังอะ อุ๊ย
ขอจุ๊บหน่อยนะคะ นั่นเมียคุณหรือเปล่าคะถึงแม้ว่าคนนั้นจะเป็นเมียคุณแต่ว่าคุณอะต้องรับผิดชอบฉันนะคะเพราะว่าคุณจูบฉันแล้วนะคะ จะว่าอะไรไหมคะถ้าเราจะไปดื่มกาแฟกันบนเตียงน่ะไปไหมคะ
คนอะไรดื่มกาแฟที่เตียง
นะคะคุณเบน กาแฟอยู่ในผ้าห่มค่ะเข้ามาเลยใช่ค่ะเดี๋ยวฉันจะชงให้ดีๆเลยนะคะ นี่ค่ะฉันชงกาแฟเก่งไหมคะ เฮ้ย เสียชัดละ
skill การแอลผู้จ้าจ้าตามสบายเลยให้ทั้งสองเขามีความสุขกันนะคะ
ดิฉันคิดว่าแค่ลูกดิฉันเนี่ยก็น่าจะเป็นไอดอลได้แล้วนะคะเพราะว่าคุณเบนเนี่ยหน้าตาดีมากๆเลยน่าจะลบล้างคำสาปได้นะนี่ไงตั้งท้องแล้วล่ะเดี๋ยวไปบอกข่าวดีกับคุณเบนก่อนนะคะคุณเบนคะฉันท้องแล้วนะคะ
ก็ยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูตอนคลอดกันเลยนะคะ
โอ้ยโอ้ยปวดท้องจังเลยโอ้ยไอดอลสาวของฉันไอดอลลูกจ๋าออกมาเลยจ้า โอ้ยมีแม่ยกเยอะๆนะจ๊ะพ่อยกเยอะๆนะ แม่จะได้รวยๆ
โอเคค่ะได้เป็นลูกสาวพอดีเลยตั้งชื่อว่าไอ้หยานะคะเพราะว่าเรายังไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นน้องไอจังตัวจริงหรือเปล่าไงคุณผู้ชม ถ้ายังเป็นซิมแปลกอยู่ก็เป็นไอจังไม่ได้นะ
ซิปเตมันนี่มันเดบเตบโต
<laughs> มันร้องอย่างนี้หรือเปล่า มาแล้วค่ะน้องไอ้หยาของเรานะคะในวัยเด็กเล็กนี่ เป็นไงคุณผู้ชมสเต็ปการแต่งหน้าเขาเตรียมจะเป็นไอดอลไงบ้านเนี้ย จะเป็นซิมไอดอลสุดปังไงมาดูกันว่าน้องไอ้หยาเนี่ยจะผ่านเกณฑ์หรือเปล่านะคะไปในวัยเด็กนี่ เฮ้ย จะว่าไปเขาก็อย่างน้อยก็หูไม่กลางหรอปะนี่ไง หูไม่กลางเราเด้ออย่างน้อยก็อุ๊ยเดี๋ยวนะทำไมดูดีจังอะ อุ๊ย อ่ะ โอเค <laughs> ดูดีแค่ด้านหน้าคุณผู้ชมด้านหน้าคือดูปกติมากแต่พอปึ๊บ <laughs> คุณหลอกดาวอ่ะ อ๋อถ่ายรูปหน้าตรงลง Facebook นะคะ เจอตัวจริงตกใจ มาค่ะให้น้องรุ่น2เขาได้เฉิดฉายกันนะคะอุ๊ยเดี๋ยวผิวขาวขนาดนี้นี่มันเหมาะแก่การทำพันธุ์ให้เป็นไอดอลซะเหลือเกินค่ะอุ้ย ไอดอลก็ต้องผิวขาวไงเพราะว่าไอจังผิวขาวนะคะคือไอดอลน่ะผิวอะไรก็ได้แหละแต่ว่าไอจังของเราอะผิวขาวไงคุณผู้ชมดังนั้นเราก็ต้องพยายามหาแบบว่าพันธุกรรมผิวขาวแบบนี้นะคะมาเลยค่ะน้องไอหยา ไอหยามาจีบเร็วอุ๊ยวันนี้อากาศร้อนนะคะทำไมถึงมาตากแดดแบบนี้ล่ะผมก็ใส่หมวกอยู่นี่ไงครับเพราะว่ามันร้อนอ่ะผมก็รู้อ่ะนะคุณต่างหากอ่ะทำไมไม่ใส่หมวกอะฮะ
อ๋อพอดีว่าสีทนได้นะคะ
อุ้ยคุณเนี่ยหน้าตาดี handsome หล่อล่ำมากเลยนะคะฉันอยากได้คุณมาทำพันธุ์มากเลยอะค่ะโอ้ยพูดตรงๆแบบนี้เลยก็ได้เลยค่ะอุ้ยบ้าแล้วคุณเนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะอย่างนี้ผมก็เขินแย่สิครับ
อุ๊ยไม่ต้องเขินละค่ะอายุปูนนี้แล้วอะอย่ามัวรีรออะไรอีกเลยค่ะแค่นี้ก็รอมา 7-8 ปีแล้ว
อุ๊ยรออะไรอะ
อุ๊ยเป็นคนส่งพิซซ่าเหรอคะถึงพิซซ่าจะมีหลายหน้าแต่ฉันมีหน้าเดียวนะคะหน้าที่รักคุณอุ๊ยอะไรอะ
<laughs> คุณเนี่ยตลกดีนะครับเนี่ย
ตลกแล้วรักไหมล่ะจ๊ะเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันหน่อยนะเพราะรูปหล่อ อุ๊ยเราจะได้สนิทกันขึ้นน่ะ
มาค่ะเรามาดูหน้าเขาโอ้โหคุณผู้ชมเครื่องหน้าดีมากดูจิโอ้โหเหมาะมากมาค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจีบกันแล้วนะคะมาพ่อหนุ่มจ้าพ่อหนุ่มส่งพิซซ่า ตายแล้วอยู่ดีก็ผ่านมาหน้าบ้านถ้าเจออย่างนี้นะคะฉันจะสั่งพิซซ่าทุกวันเลยค่ะ
อุ้ยถ้าคนส่งพิซซ่าหล่อขนาดนี้อะนะมานี่ค่ะมาให้ฉันโอบกอดหน่อยซะดีๆเร็วไอ้หยาอยากกอดคุณไอ้หยารักคุณ ตายเยอะตายเยอะอุ้ยได้กอดแล้ว กะเพราดีๆต้องใส่จานอยากมีรักดีๆต้องใส่อะไรคะ
ใส่ถุง ไม่ถุงใส่ถุงกลับบ้านนี่ครับกะเพราใส่ถุงกลับบ้านอะ
อุ๊ยแต่ว่า เล่นมุกกลับด้วยเหรอเอ้ยดูดีจังเลย
โอเคค่ะ เราจะย้ายเขาเข้ามาอยู่ในครัวเรือนเรานะคะ เพราะว่า <laughs> มันเริ่มดึกแล้ว เดี๋ยวเขาจะกลับบ้านซะก่อนนะ มาค่ะ ถึงเวลาที่เรารอคอยนะคะ รุ่นที่2ของเราก็เตรียมจะ
โอ้ยไปดีกว่าอ่ะพ่อมาแอบดูอ่ะโอ้ยคุณพ่อ คุณพ่ออย่ามายุ่งได้ไหมคะเนี่ยหลบค่ะหลบหลบค่ะโอ้ยตายแล้ว
เห็นหัวพ่อหน่อยก็ได้ไหมเนี่ย
มาค่ะเรามากินกะเพราใส่ถุงเอ้ยใส่ใจกันดีกว่าค่ะโอ้ย เป็นไงคะอร่อยไหมกะเพราอร่อยไหม ลูกของฉันจะต้องเป็นไอดอลแน่นอนถ้าใครเชียร์ลูกฉันเนี่ยอย่าลืมพิมพ์ว่ารุ่นที่3ด้วยนะคะ เชียร์รุ่นไหนคิดว่ารุ่นไหนจะเป็นไอดอลก็อย่าลืมพิมพ์ไว้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
มันนานเกินอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ยังอีก <laughs> พอได้แล้วมั้ง พอได้แล้ว โอเค <laughs> โอเค ได้เป็นลูกสาวพอดีเลย เราจะตั้งชื่อว่าไอจุงนะคะ อุ๊ย แฝดเหรอ ไอคอกแคกไป ผู้ชายเราจะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าเราตั้งใจว่าเราจะให้เขาแบบว่าเป็นผู้สาวเนาะ น้องไอจังเป็นผู้หญิงไง คุณผู้ชม นี่ค่ะสำหรับน้องไอคอกแคกของเรานะคะวัยเด็กก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ให้ดูแบบคร่าวๆเนาะ เพราะว่าเราน่าจะเลือกน้องผู้หญิงแล้วนี่เขาแต่งตัวอยู่นะ เขาแต่งนงแต่งหน้าอยู่นะ อาจจะแบบว่า คิดว่าตัวเองจะได้เป็นไอดอลหนุ่มอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเครื่องหน้าคุณเธอยังได้คุณยายมาอยู่เลยนะคะ โอ้ยยังเป็นซิมแปลกอยู่เลยเนาะ โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูอีกคนนึงกันดีกว่านะคะ มาค่ะไอจุงลูกไหนดูซิวัยเด็กเล็กเป็นยังไงอะเป็นอู้ น่ารักนะเนี่ย หน้าตาน่ารักแต่ว่าจมูกกับคางยังดูออกเลยว่าแบบ ว่าแบบยังน่าจะไม่ใช่อ่ะ รุ่น3อ่ะ คุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย โอเค คือหน้าตรงอ่ะ คือดูดีมากเลยอ่ะ เป็นเด็กที่แบบน่ารักมากเลยอ่ะ คุณผู้ชม คือแบบคุณหลอกดาวมากเลยแม่ โอเค วัยหนุ่มสาวนะคะ ลบหมวกออกไหนดูซิเนี่ย คือหน้าตรง หน้าตรงดูดีแล้วด้านข้าง โอ้ตายแล้ว โอ้ พันธุกรรมนี้มันแก้ยากเหมือนกันนะคะเนี่ย สวยแค่หน้าตรง อะ ยังไงรุ่นที่3ก็แอดเอดนะคะ
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตา
เอ้าเดี๋ยวคุณซิดนีย์คุณเป็นวัยรุ่นคุณมาเที่ยวได้ด้วยเหรอนี่มาเที่ยวได้ด้วยเหรอนี่นะนี่คุณผู้ชมขอโทษจริงๆนะถ้าดิฉันยังจีบคุณดอนอยู่อ่ะคือมันเห็นแล้วมันอดใจไม่ได้อ่ะคือดิฉันเป็นทาสรักคุณดอนน่ะยิ่งแบบเวอร์ชั่นใหม่นี่แบบโอ้ยหล่อ หล่ออะไรขนาดนี้อะคะเอ๊ะสวัสดีค่ะคุณดอน พอดีว่าอย่าเพิ่งเต้นได้ไหมคะชวนคุยอะค่ะคุยกันก่อนได้ไหมอะอ๋อฉันรู้สึกชอบคุณมากเลยอะค่ะไม่ว่าจะ EP ไหนฉันก็
จีบคุณตลอดเลยอะนะอยู่ดีอารมณ์ก็เปลี่ยนอยู่ดีหน้าก็โมโหทั้งๆที่กำลังเต้นอยู่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะโอ๊ยเพลงมันจังเลยอะคุณดอนขอบคุณนะคะที่มาเต้นกับฉันถึงแม้ว่าจะห่างกันละพี่ทำไมพี่ต้องแก้ผ้ามาผับด้วยเนี่ยไม่เข้าใจโอ้โหคุณดอนอย่าไปใส่ใจนะคะนั่นไม่ใช่ญาติฉันจ้ะฉันไม่รู้จักเขาเลยนี่ฉันเต้นเซ็กซี่ไหมคะอะชุบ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 โอ้ยหน้าก็เครียด อุ๊ยตายจริงเมื่อวานเราทำอะไรกันไปหรือเปล่าคะคุณดอนทำไมคุณมาโผล่อยู่ที่บ้านฉันล่ะคะเนี่ยอุ๊ยคุณต้องรับผิดชอบนะคะ มาขยับเข้าไปใกล้กัน อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ อุ้ยบังซีนจังเลยพวกนี้นี่เซ็งโอ้โหเดินผ่านไปผ่านมาเห็นไหมเนี่ยคนกำลังพอดรักกันอยู่เนี่ยคุณดอนคะถึงแม้ว่าฉันจะจำไม่ได้ว่าเมื่อวานฉันทุบหัวคุณมายังไงแต่ฉันก็ขอจุ๊บคุณสักทีหนึ่งหน่อยนะโอ้ย เมื่อวานโดนทุบหัวเข้าบ้านใช่ไหมล่ะโอ้ยคุณยายหนูขอยืมห้องหน่อยคุณยายออกไปก่อน โอ้ยอีหลานนี่ โอ้ยมาค่ะคุณดอนสามอีกสักเอ้ยยายจะเข้ามาทำไมเนี่ยโอ้ยแต่ไม่เป็นไรค่ะคุณดอนทำต่อค่ะไม่ต้องหยุดค่ะช่างยายปล่อยยายไปค่ะโอ้ยเข้ามาทำไมอ้าวแม่แม่แม่โอ้โห จะเข้ามาดูเรียงคิวกันมาเลยงง อยากดูอะไรกันเนี่ย โอ้ยออกไปสักทีมาค่ะคุณดอนต่อเลยค่ะต่อเลย อะทองไม่ทองทองไม่
ทองอุ้ยหน้าตรงคือดูดีมากอะคุณผู้ชมดูสิ โอ้โหคือหน้าตรงคือน่ารักมากเลยนะคือแบบเป็นไอดอลได้เลยหน้าตรง แต่ด้านข้างไม่ได้เลย
โอ้ยปวดท้องจริงๆเลยโอ้ยไหนดูสิลูกจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวลูกฉันต้องเป็นไอดอลเอ้ยลูกชาย
โอเคค่ะเราจะตั้งชื่อว่าไอเองนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไอเองเนี่ยจะเป็นซิมปกติหรือเปล่าก็คือถ้าหน้าปกติเนี่ยก็ถือว่า สำเร็จ challenge โดยปกติแล้วนะคะแต่คือเราจะทำให้เป็นไอดอลไงก็เลยมีโจทย์ที่ว่าเราต้องเป็นลูกสาวเท่านั้นน่ะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่เป็นไรอุ๊ยเดี๋ยวนะ ดิฉันรู้สึกถึงคุณยาย เหมือนเชื้อคุณยายจะมายังไงก็ไม่รู้อ่ะคุณยายแอบท่องคาถาอะไรตอนที่เข้ามาเห็นหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไหนดูสิไอเองเอ้ย ก็โอเคอยู่นะคือตอนวัยเด็กอะมีลูกตาที่แบบแอบมีความคล้ายคุณยายแต่ตอนนี้คือคางดีจมูกดีหูดีตาดีโอเคไปเลิศ ไปต่อ หุยผู้หญิงคนนี้เล่าร้อนโดนใจน้องไอมากเลยเพราะว่าน้องไอชอบออกกำลังกายนะคะเอาจริงๆน้องไอเนี่ยถือว่าเป็นซิมปกติแล้วนะใครทายรุ่นนี้ก็คือสุดยอดมากแล้วนะคะก็ถือว่าทายเก่งเป็นซิมปกติแล้วแต่แค่ไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะโอเค นี่ใช่รูปคุณหรือเปล่าอ่ะใช่ไหมเนี่ยคนกดไลค์เยอะมากเลยอ่ะดูดีมากๆเลยนะคะผมนี่ FC คุณมากๆเลยอ่ะขอผมถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะคะได้เลยได้เลยมาถ่ายรูปกันนะเดี๋ยวมือทะลุเข้าไปในกระจกโอเคเลิศ <laughs> โอเคค่ะ เจริญนี่คุณดีน่าฮะขนาดไก่ยังมีเล้าแล้วคุณล่ะไม่อยากมีเล้าบ้างเหรอ <laughs> อุ้ยตายละอีผู้ชายคนนี้มาเล่นมุกอะไรเนี่ยฉันเล่นโทรศัพท์ดีกว่า คุณคะมุกเมื่อกี้มันเหยมากเลยอะค่ะขอมุกอื่นได้ไหมคะได้ครับโดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจล่ะครับไม่ชอบตัวเองเลยอะเปลี่ยนเป็นชอบเธอได้ไหมวิมุกนี้ดีมากเลยค่ะใช่ไหมล่ะครับผมเนี่ยเล่นมุกดีมากเลยใช่ไหมล่ะ โอ้ยอีพวกนี้มันมาจีบอะไรกันตรงนี้
อิจฉาโว้ยอิจฉาผู้ชายหน้าตาดีมากเลยอ่ะอยากได้
คุณดีนะฮะอยากจะกอดเธอได้ไหมอยากจะจูบเธอสักครั้งอะฮะ เดี๋ยวต้องจีบอีกสักนิดนึงอะนะจะได้จูบได้คุณดีน่าฮะจะว่าอะไรไหมถ้าผมจะขอจูบคุณสักหน่อยอะ
อุ๊ยตายแล้วทำไมมาจูบฉันตรงนี้โอ้ยอยากได้
จีบทำไมฮะเสียเวลาขึ้นเตียงเลยดีกว่ามาเลยมาเลย และแล้วเขาทั้งสองนะคะก็ได้ครองรักกันหลังจากเล่นมุกไปหลายมุกแล้วนะคะ <laughs> โอเค และเดี๋ยวนะไฟไหม้
อุ้ยตายวายกรีดไฟไหม้เหรอเนี่ยเดี๋ยวดับไฟให้ตัวเองก่อนนะคุณพวกเธอ ตายแล้วอุ้ยดับเพลิงกว่าจะมาเนี่ย
หลังจากเรื่องวุ่นวายได้จบลงนะคะก็มีข่าวดีเกิดขึ้นนี่ คุณดีนะของเราท้องเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ยทำไมมันปวดท้องอย่างนี้เนี่ยแล้วนี่จะเล่นดินน้ำมันอยู่ข้างหลังฉันอย่างนั้นเหรอโอเคได้เป็นลูกสาวชื่อว่าไอจูงนะคะไอจูงกับไอจูงโอเค
ตอนนั้นยังมีอยู่แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ
ไปงาไปงาไปงาวัยเด็กเอ้ยน่ารักอยู่นะคุณผู้ชมว่าไปว่าไปว่าไปหรือว่ารุ่นนี้รุ่นที่5ของเราจะสุดโอเคยังไม่สุดปังนะคะ คือแบบว่าสีผิวนี้มันยังเป็นไอดอลสาวไอจังของเราไม่ได้ไงคือเป็นไอดอลได้แหละแต่ว่าไอจังยังไม่ได้นะคะเนี่ยเราต้องแก้บริเวณกรามนะคะแล้วก็จมูกนิดนึงคางนิดนึงนอกนั้นก็คือโอเคแล้วนะ มีแค่นี้เลยที่ต้องแก้นะคะพูดเหมือนน้อยสวัสดีค่ะคุณเจ๊พอดีว่าฉันเพิ่งมาเที่ยวครั้งแรกอะค่ะมีอะไรแนะนำฉันไหมคะ อุ๊ยไม่ต้องคุยกับฉันแล้วค่ะคุณเจ๊ไม่อยากคุยไม่ต้องคุยค่ะฉันอยากคุยกับผู้ชายคนนี้มากกว่า สวัสดีค่ะคุณผู้ชายคุณชื่อว่าวิกเตอร์เหรอคะคุณดูดีจังเลยอะค่ะ สนใจมาเป็นแฟนฉันไหมคะ
อุ๊ยดูเหมือนว่าคุณวิกเตอร์จะสนใจฉันนะอุ๊ยทำเป็นไม่สนใจดีกว่าโอ้โหโลกใบนี้สอนว่าอย่าเล่นตัวค่ะโอเคไม่เป็นไรไม่เล่นตัวแล้วอันนี้ค่ะคุณวิกเตอร์เงินสำหรับคุณค่ะ อุ้ยฉันนี่เปย์สุดๆเลยนะคะเห็นไหมอ่ะ มารักกับฉันเถอะค่ะ มาค่ะมาค่ะคุณวิกเตอร์เพื่อความสัมพันธ์ของเราที่แน่นแฟ้นขึ้นนะคะเรามาถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่าค่ะมาค่ะชีสโอ้ยหล่อจังเลยอ่ะ ผัวชาวบ้านนี่มันดูดีจริงๆฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจ
โอ้ทำไมคุณวิกเตอร์ต้องมีแฟนแล้วอะในเกมอะไม่เข้าใจเลยจริงๆอะตอนแรกฉันแบบสงสัยมากอะทำไมคุณวิกเตอร์ถึงไม่โสดโอ้ ใช่ไหม
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจ มาค่ะคุณวิกเตอร์เรามาจุ๊บกันสักหน่อยดีกว่า ร้องเพลงจีบขนาดนี้และก็ต้องโดนจุ๊บสักหน่อยเป็นรางวัล ไปค่ะทุบหัวเข้าบ้าน โอ้ยตายแล้วคนหล่อคนหล่อคนหล่อมาเลยค่ะโอ้ย ดูชุดฉันสิคะฉันเตรียมตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะเนี่ยเตรียมตั้งแต่ยังไม่รู้จักคุณเลยค่ะเอา
สรุปเตรียมไว้สำหรับใคร <laughs> โอเคค่ะให้เขาทั้งสองได้ครองรักกันนะคะ
อันไหนดูอุ้ยไม่ต้องดูสิและท้องและโอ้ย เดี๋ยวไปดูตอนคลอดกันเลยดีกว่า ฉันท้องแล้วนะคะคุณวิกเตอร์รับผิดชอบฉันด้วยค่ะ โอ้ย
โอเคได้เป็นลูกสาวนะคะเราจะตั้งชื่อว่าน้องไอจริงไอจริงแน่นอน <coughs> ไม่สบายค่ะโอ้ยแล้วตัวขาวเป็นยองใหญ่คุณผู้ชมคนนี้แน่นอนคนนี้ต้องเป็นไอจังแน่นอนและนี่คือไอจริงรุ่นที่6ของเรามีใครเชียร์น้องรุ่นที่6หรือเปล่าคะอย่าลืมคอมเมนต์นะคุณผู้ชมมาดูกันว่าจะสุดปังหรือเปล่าอุ้ยแล้วตาโตมากเลยอะงงมากตาโตได้ใครอะโอเคอู้ แต่คุณแม่เขาก็ตาโตอยู่นะอุ้ยคุณผู้ชมดูความน่ารักนี้ดิ โอ้ยมันต้องดีมันต้องเลิศมันต้องปังแน่เลยว่ะเอาว่ะเอาว่ะว้าวอุ้ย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 ดูดิคุณผู้ชมไหนด้านข้างขอดูด้านข้างก่อนโอเค <laughs> ดิฉันกลัวว่าด้านข้างจะแบบพังมากเลยโอเคอุ้ยคนนี้ด้านข้างปังแต่ว่าเราต้องมาดูกันที่วัยหนุ่มสาวค่ะว่ามันจะปังหรือพังจริงอู้ อู้ สุดปังปังอุ้ยก็คือมีแอบแบบเอ้ยก็คือเครื่องหน้าเขาดีแล้วแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าหน้าเขายังแอบยื่นนิดนึงคือแบบว่ายังมีเชื้ออยู่นิดๆนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงเพราะว่าปังแล้วค่ะไอจังของเรานี่โอเคเดี๋ยวเราทำการแต่งตัวให้น้องเป็นไอจังนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดู finish look กันเลยค่ะโอ้เหมือนเตอร์บัตเตอร์บัตตี้บัตตี้บัตโก <laughs> ฟริง น้องไอจังของเราทุกคนเหมือนแม้เหมือนแม้เหมือนแม้โอ้เหมือนดบบัตเตอร์บัตเตอร์บัตตี้บัตโต ทุกคนบอกว่าเลิกร้องเหอะนี่คุณผู้ชมดูสีคอนแทคโอ้ finish look น้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคือดิฉันอาจจะมีผมทรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มีอีกทรงหนึ่งที่แบบลังเลอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูอีกทรงหนึ่งนะคะแต่ความจริงทรงนี้ก็น่ารักแล้วล่ะนี่จะเป็นอีกทรงหนึ่งและสีม่วงแต่คือมันทึบนิดนึงอ่ะคุณผู้ชมดิฉันรู้สึกว่ามันสีทึบนิดนึงแต่ก็โอเคน่ารักทั้งสองอันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นไอดอล อ๋อเป็นไอดอลนะคะนี่น่ารักมากเลยโอ้เหมือนนั่นเหมือนนี่เหมือนนั่นเหมือนนี่เหมือนโต และนี่ค่ะเรามาเปรียบเทียบให้ดูระหว่างรุ่นที่1นะคะกับรุ่นที่6เห็นปะเห็นความแตกต่างปะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องไอจังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย